น้ำมันรำข้าวซึ่งให้คุณค่าและประโยชน์ มากกว่าข้าวถึง 6 เท่า ซึ่งจะมีสารต้านอนุมูลอิสระและคุณค่ามากมาย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้พัฒนาขึ้นโดยความร่วมมือของ หลายภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน และที่สำคัญคือทำให้วิสาหกิจชุมชนของเรา พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไปค่ะ